แค่พอร้อนเราก็จะใส่ซอสลงไปเลย
อืม
อ่า
อืม เหมือนเดิมเรามีนักชิมกิตติมศักดิ์ของเรารออยู่ อ่าสวัสดีครับป้าอ้วนสวัสดีเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวมาอีกแล้วยังอยู่กับป้าอ้วนที่ระยองอยู่ครัวของ ครัวอะไรป้าอ้วนเนี่ย
ครัวต้นหอม
ครัวต้นหอมบายป้าอ้วน
บายป้าอ้วนนะคะ ค่ะ
วันนี้จะทำเมนู
อ่า ปลาราดพริกค่ะ ปลาทอดราดพริก
เป็นเมนูที่ยอดนิยม
อ่าฮะ คนชอบ
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ของครัวต้นหอม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนถามก่อนครัวต้นหอมมันมาจากอะไรเนี่ยคลิปสองแล้วเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นครัวต้นหอมครัวครัวต้นต้นอื่นไม่ได้อะ
คือ คือต้นหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใส่อะไรแล้วมันก็อร่อยใช่ไหมคะมันก็ชูรส
อืม เอาไม่ตั้งชื่อครัวผักชีล่ะ
นึกไม่ทัน
<laughs> ชอบต้นหอมมากกว่า
<laughs> อ่า
อ่าอ่ามาเจอกันสองคลิปแล้วก็เลยถามที่มาที่ไป
ใช่ไหม ก็เลย เออ
อ่ะวันนี้ทำเมนู
อ่า ปลาราดพริกค่ะ ปลาทอดราดพริก
ปลาราดพริกแล้วเห็นถืออะไรสองอันสามอันหมายความว่าไงฮะ
ค่ะ อ่ะอันนี้ปลาเนี่ยมันจะทอดสอง สองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยจะเอาปลาสดมา
อันนี้คือครั้งแรกปลาสด
อ่าทอด อ่า ทอดชุบ ชุบแป้งนะคะ แล้วก็ทอด
อืม
ทอดพอสุกเท่านั้น แล้วก็เก็บ
อืม เก็บไว้
แช่แข็งไว้ อ่า แช่แข็งไว้ แล้วพอลูกค้าจะเอาใช่ไหมคะ เราก็เอามาทอดอีกที จนเป็นหน้าตาแบบนี้
แบบนี้ อันนี้คือพร้อมที่จะรังสรรค์เมนูแล้ว
นะคะ พร้อมที่จะราด
อ่าราดแล้ว
นะคะอ่าฮะ
เพราะว่าครัวเราเป็นครัว Delivery เนาะต้องเร็วใช่ไหม
ต้องเร็ว
จะมีขั้นตอนในการที่จะเตรียมให้เกิดพอตืดๆมา ก็
ต้อง ต้อง
ก็ทำได้เลย
อ่า เพราะว่า ไรเดอร์เขาต้องการที่จะไปทำงานอื่นต่อ
ใช่
เขามันจะคอยลานเราไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
นะคะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้มาปุ๊บก็เห็นป้าอ้วนตืดๆมาแล้วนี่จัดพร้อมแล้ว
ค่ะ
อ่านี่ฮะสวยงาม
นะคะ ค่ะ
อ่ะตอนนี้ขั้นตอนต่อไป
แล้วทีนี้เราก็จะทำ อ่า ราดพริก
ราดพริก
นะคะ ใส่น้ำมันหน่อย เราจะไม่ผัดนาน เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าได้กินกระเทียมพริกสดๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เราจะผัดแค่พอหอม
อืม
แล้วก็ลูกค้าจะได้เคี้ยวพริกเคี้ยวกระเทียมด้วย
อืม
นะคะ
เทคนิคของครัวต้นหอม
อืม
เขาละ อ่า รอ ให้น้ำมันร้อนนะ
ค่ะ นะคะ แค่พอร้อนเราก็จะใส่ซอสลงไปเลย
อืม
ซอสหอยนางรมฝาเขียวแล้วก็ซอสขาวแม็กกี้นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำส้มผงชูรสนิดหน่อยนะคะ
อืม
ใส่ลงไปเลย เพื่อจะให้รสชาติเข้ากันนะคะ อ่าฮะ แล้วเราก็จะใส่ ซีอิ๊วดำทำสีนิดนึง
สร้างสีสัน
ค่ะ กระทะนี่นะเดี๋ยวมันจะลุก
เดี๋ยวกลัวไฟลุกใช่ไหม
เดี๋ยวจะลุก
อ๋อไม่อยากให้ไฟลุกหรืออยาก
<laughs> ไม่อยากให้ที่จริงลุกก็ดีแต่เราไม่อยากให้ลุก
อืม นั่นน่ะมันเตรียมมันเตรียมจะลามออกมาแล้ว
นี่นะคะ ค่ะ เนี่ย ผัดให้หอม เราใช้กระทะเล็กๆเพราะว่าเวลาเราทำจานเล็กๆเนี่ยกระทะเล็กมันดีอ่ะ อันนี้ค่ะนะฮะเตรียมแล้ว รู้สึก โอเค แค่นี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว นะคะไม่ต้องชิมเพราะว่าสูตรของเราก็คืออย่างนี้เลย นะคะ แล้วเราก็เอามา ราดพริกตรงนี้
อ่าอะไรครับ
นะคะ
อืม เหมือนเดิมเรามีนักชิมกิตติมศักดิ์ของเรารออยู่
นี่
อืม เหมือนกับว่าอยากให้มันพริกกระเทียมเหมือนกับยังยังสดสดอยู่
ใช่ค่ะใช่ใช่นี่คือ
ไม่ไม่สลด
นี่คือตำราของเราคือเราจะไม่ผัด ให้ลูกค้าได้กินกระเทียมสดๆ
อ
พริกสดๆนะคะ
ืม
นี่ แล้วก็ขอแต่งขอแต่งหน่อย
อ่าแต่งหน้าแต่งตา
ด้วยพริก ซอยแล้วก็ใบมะกรูด
อืมหอมสิอย่างนี้
อือฮึค่ะ นะคะ
อ่า
อ่านี่ค่ะ
อ่าอ่านี่ครับเพื่อนๆครับ เมนู
อ่าปลาราดพริกค่ะปลาทอดราดพริกื
อ
ค่ะ
ม
ราดพริกสด
อ่า
ปลาต้องทอดให้กรอบนะคะ
อ่ะมามาเรามาอยู่บนโต๊ะแล้วอ้าวสองแม่ลูกนักชิม
จำชื่อได้ด้วย
นักชิม
เมื่อกี้อุตส่าห์โม้บอกนักชิม
นะคะ
กิติมศักดิ์
ค่ะ
ที่แท้ก็คนเก่าเดี๋ยวก่อนครูตั๊กกินนี่ไม่ทักทาย เอฟ ซี เลยเหรอ
อ๋อสวัสดีค่ะ
จะตักเลยเหรอไม่หวัดดงหวัดดีโดครับ
แล้วสวัสดี
อ่า
เอฟ ซี มาลองชิมด้วยกันนะคะ ลองทานด้วยกันค่ะ
รู้ยังว่าเมนูอะไรถามป้าอ้วนยัง
อ่าผัด
ปลา
ปลา
ประกอบราดพริก
ปลาอ่าประกอบราดพริก
ค่ะ
อืมอ่ะ
อ่าลองดูนะคะ
ปลาทอด
อ่ะลองชิมอ่ะพี่โดโด
เนื้อ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อ่าค่ะพี่โดอ่ะ
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ไหน
พี่โดมีไหมอร่อยซัดทั้งหมดเลยนี่รับรองอร่อย
อืม อื้อหือพี่โด เอฟ ซี บอกเคี้ยวนานๆหน่อย ไม่ต้องกลัว
<laughs>
ใครแย่ง
อืออร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อืม
อืมอร่อยมากเหรอครับ อร่อยมากปลาราดพริกป้าอ้วน
อร่อยมาก อืม
หอม
พี่โดนะครูตั๊กนี่กินมะเขือด้วยสิ ไม่กินผักเนี่ย
ครูตักรู้ไหม คุณหนุ่มนำลูกค้าหนุ่มๆนะชอบกิน
อืม
ชอบกิน
อ๋อที่สั่งมาเป็นหนุ่มๆสั่ง
เฮ้อคือเรารู้
เขาสั่งให้เมียเขาหรือเปล่า
กระสั่งกล่องเดียวอะไรเงี้ยครับเออเออเขาเขาจะให้เอาใส่ช้อนใส่อะไรเนี่ย
อ่า
อืมมะเขือเทศด้วย
นะ ก็เลยรู้ว่าเขาเป็นผู้ชาย
อืม อ๋อ
มะเขือเทศก็ทานได้
อ่า นี่ครับ แล้วข้าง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 ป้าอ้วนคือ ถ้าหากว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีให้มานั่งกินแบบครูตั๊กกับโดโด้นี้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะยังไม่มี
เรา Delivery อย่างเดียว
อืมค่ะ
Delivery อ่า สั่งผ่านอะไรได้ได้บ้างฮะ ถ้าจะสั่ง
ก็ Grab กับ ไลน์ แมน นี่แหละค่ะ
ครัวต้นหอม
ครัวต้นหอมเชิงเนินเนี่ย
เชิงเนิน
ค่ะ
อ่า หาครัวต้นหอมเชิงเนิน
ค่ะ
ก็จะมีเมนูให้เลือก
มีค่ะ
หลายเมนูไหมฮะ
หลายเมนูค่ะ
เช่น
อ่าพวกเมนูปลา
อืมพอแล้วลูก
เอ่อหมูกรอบหมูกรอบผัดกะเพราหมูกรอบผัดคะน้าอะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม
อร่อย
อ่า
ก็เพื่อนๆก็
แล้วก็ปลา
ปลากรอบ
ลองลองไปเปิดดูนะ
อ่า
มีหลายหลากหลายเมนู
อ่าปลานี่ก็ปลาราดพริกปลาผัดขึ้นช่ายปลาผัดขิง
อันนี้ ครับ ครับ อื
ค่ะ
ม
ปลาทับทิมนะทานจะอร่อย
อ๋อมีหลายอย่าง มีหลายอย่าง
อร่อยอร่อยค่ะ
เอาเอาไว้เอ่อโอกาสเหมาะๆก็จะมาดูเมนูป้าอ้วนอีกหลายๆเมนูเนาะ
ค่ะ เรามีสปาเกตตี้ด้วยอ่า
อ่า
อืมพี่โดชอบเลย
สปาเกตตี้ขี้เมาใช่
ใช่
ใช่
แล้วอ่า
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ป้าอ้วนทำส
อืม
ขี้เมาปลาเค็มด้วยนะของป้าอ้วนอ่ะ
ปาเกตตี อืม อ่า
แล้วก็นอกจาก Grab ใช่ไหมสั่งผ่าน Grab อ่าโทรมาได้ไหม
โทรมาก็ได้ค่ะ
โทรมาก็ได้ แต่แต่ว่าก็ถ้าโทรมาหรือหรือป้าอ้วนมีไลน์กลุ่มนี่
ต้องให้ ค่ะ
ไลน์กลุ่มก็ชื่อว่า
เอ่อครัวต้นหอมบายป้าอ้วน
อ่าแต่แต่ถ้าแต่ถ้าไลน์กลุ่มนี่เอ่อจะมาถามสูตรจะมาคุยกับป้าอ้วนก็เข้ามาเนาะ
นะคะ อ่าก็ลองดูค่ะ
เข้าได้ออกง่ายไลน์กลุ่มเนี่ยเพื่อนๆในทุกคลิปของป้าอ้วนเนี่ยผมจะทำลิงก์เข้าไลน์กลุ่ม ครัวต้นหอม ไว้ด้านล่างนะฮะเพื่อนๆเลื่อนลงไปดูจะมีตัวสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะเป็นลิงก์จะเขียนว่าลิงก์เข้าไลน์กลุ่ม ครัวต้นหอม by ป้าอ้วน
ฝีมือสุดยอดเลยค่ะ
ก็ ใช่
อร่อยมากป้าอ้วน
แล้วก็
อร่อยไหม
ราคาเมนูนี้
อันนี้ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ยเราจะคิดเก้าสิบค่ะ
ปลา
แต่อ่าถ้าเป็นข้าวกับกับเนี่ย เราจะคิดเจ็ดสิบห้า
อ๋อมีข้าวแล้วก็ราดไป
อ่าเมนูปลาเนี่ย
อ่าอันนี้คือผ่าน Grab
ผ่านแกร็บแล้วเราแยกให้นะคะเราไม่ราดไปบนข้าว
อ๋อใส่
เราจะมีแกล่ง
อืม
ใส่ถุงให้
เฮ้ยกล่องสองสองสองช่องอ่าสองช่อง
สองอันอ่า อ่า
ราคาแตกต่างกันไหมโอเคถ้าผ่าน Grab ผ่าน ไลน์ แมน ก็ราคานี้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโทรมาแล้วบอกเดี๋ยวเดินมาเอาหน้าบ้านมีเดี๋ยวจ้างมอเตอร์ไซค์มารับ
อ่าฮะ
หรือว่าผ่านไลน์กลุ่ม แล้วก็แล้วก็ไปจ่ายค่าไปจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์แล้ว
อ่า
ส่งของเองเป็นเท่าไหร่ฮะเมนูนี้
ค่ะ คือถ้าเมนูปลาเนี่ย ถ้าราดข้าวเนี่ยเราคิดหกสิบแล้วก็อันเนี้ยเอ่อคิดคิดเจ็ดสิบ
วันนะ มันก็
อันนี้ถ้าเสือเป็นกับข้าวนะคะ
อืม ครับครับ
ไม่
ค่ะ
ถูกกว่า
ถูกกว่าค่ะถูก
ถูกกว่าผ่านแก๊ปผ่านไลน์อ่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ป้าอ้วนก็ ลุยๆเลยนะบางที อะไรล่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าต้องทำหม้อสองใบทำทิ้งสองเตาเลย
มันโวย
เพราะว่าไรไรเดอร์เขาส่วนมากเขาจะรีบ
เขาจะรีบเขาไม่ชอบรอนาน
อืม
นึกถึง
แล้วลูกค้ามาทีบางทีสามสามเมนูอย่างเงี้ย
เก่าเมื่อเมา
อื
ใช่ไหมคะ
ม
เอ่อต้องรีบทำไปทีเดียวเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นที่พาไปดูในครัวเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้รวดเร็วเนาะเผื่อใครจะไปสร้างงานสร้างอาชีพ
อ่า
ที่ที่ว่าจะจะทำแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเกิดใครใครอยากทานก็คงจะแถวแถวนี้ละมั้ง
ก็ต้องคงต้องเป็นแถวแถวนี้นะ
เนาะ เออคือตอนนี้
อยู่อยู่ในเมืองอ่ะส่วนมากอยู่ใน
คือตอนนี้เราอยู่ที่ระยองนะ
ระยอง
ระยองผมอยู่กรุงเทพอยากกิน ต้องมาหาป้าอ้วนแบบนี้แหละ
อ่ามาด้วยกัน
แต่ถ้าหากว่าเอ่อ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวอยู่แถวระยองอะไรก็ก็
อืม
สั่งสั่งส่งสั่งแกร็บหรือโทรมาหาป้าอ้วน
ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นเนี่ยย้ำเบอร์อีกทีป้าอ้วน
อนุสาวรีย์สุนทรภู่ระยอง
ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดแปดเก้าเก้าสี่เก้า
ครับ
ครับ
อ่าอร่อยมากอร่อยมากโอ้จะบอกอร่อยมากไงผมยังไม่ได้ชิมเลย
อ๋อ อ่าฮะ
อ่ะนี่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  โดนครูตั๊กกับพี่โดโจมตีไปแล้ว แล้วพี่โดกินก็ไม่ค่อยบอกรสชาติครูตั๊กก็อร่อยอร่อยอย่างเดียว
คืนที่ดาวเต็ม
ถ้ามันกรอบ
นี่ครับ
ฟ้า
อร่อยค่ะ
นี่นี่เห็นว่ากรอบนอกนุ่มใน
ยังยังกรอบอยู่ไหม
กรอบค่ะ
กรอบนะอาจารย์อ่า
น้ำน้ำลายเต็มปากพอตักขึ้นมา เห็นบอกกรอบนอกนุ่มในนี่ครับเพื่อนๆลองชิมดู ไม่ต้องหยอดน้ำปงน้ำปลาแล้วนะผมว่า
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอาจารย์
ป้าอ้วนยืนยันว่าที่ปรุงสูตรนั้นลงตัว
เอาคุณตั๊กเป็นพยาน
แดนตา
อ่าอร่อยค่ะลงตัวแล้วไม่
อร่อยอร่อยนี่นี่
นึกถึงเรื่องราว
ต้องใส่น้ำปลาปลา ทานกับข้าวจะอร่อยมาก
เลิกแม่เมา
อืม กรอบนอกนุ่มใน
ยัง
แล้วอย่างป้าอ้วนบอกจริง
ก็รู้ทักไปทัก
เทคนิคเนี่ย
วันนี้
ราดพริก คือผัดเร็วๆ
ต้องผัดเร็วๆค่ะ
อืมแล้วก็
ได้ ลงครับ
ต้องการให้ให้โดนพริกโดนกระเทียมอ่ะ
ห้ามเอา
ลาย
เออต้องกินสดๆค่ะ
ล้านอิง
อืม ใช่
เราไม่คั่วนานเราไม่คั่วนานแค่เอาไป
สูตรนี้ พอโดนพริกโดนกระเทียมแล้ว
มี
ภาพของน้ำที่ควยลอยมา ภาพของน้ำมะตูมลอยมา
ใช่ค่ะน้ำผัด
มีมีฟองมีอะไรหน่อยๆ อืม อร่อยเพื่อนๆ เอฟ ซี ระยองอย่าพลาดนะครับ ครัวต้นหอมเชิงเนิน
ใช่ค่ะ อนาคตอาจจะตั้งโต๊ะ
ใช่ไหมตั้งโต๊ะหน้าบ้าน
รับแขก
แต่ว่าคือตอนนี้ป้าอ้วนไม่มีผู้ช่วยเนาะ
<laughs> ไม่ไหวค่ะ
ไม่มีผู้ช่วยก็ทำแต่ว่า ความที่ฝีมือสุดยอดเนี่ยกินเนี่ยยัง จี๊ดจ๊าดเนาะเมนูนี้จี๊ดจ๊าดมากครับ อ่ะ
นี้
โดอิ่มยังอ่ะ
อ่ะกินให้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นโดโด้กินหาว่าไม่อร่อยไม่เชื่อหรอกพี่โดโด้ไม่กิน
พี่โดกินอ่ะพี่โดตักเลย
ตอนนี้ เดี๋ยวนี้พี่โดโด้รู้รู้อ่าอะไรนะสคริปต์ขั้นตอนการถ่ายทำ หยุดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวให้กล้องมาแล้วค่อย
ราดพริกราดพริก
อ่า
กินได้เขากินเขาชอบกินฮะเขา
<laughs>
ได้ใช่ไหม
ทานรสจัด
ครับ
อร่อย
อืม
เหมือนกับผัดแบบทางใต้เนาะ เนาะเหมือนกับแบบได้กินทางใต้อยู่
แต่ผมว่าเทคนิคเทคนิคตรงเนี้ย
อ๋อ
ต้องกินพริกด้วย
ต้องกินพริกกินกระเทียม
แล้วแล้วมันจะตัดความหอมแบบไทยๆด้วยใบมะกรูดซอย ก็นี่ฮะกล่องเนี่ยมาดู
อืมอยากจะไป
หน้าตาอย่างนี้ครับ
อร่อย
ชื่อร้านครัวต้นหอม
อยากจะไป
เยอะ
อืม
เออที่สุดท้าย
ครับ
โดนกินหนึ่งครับ
กินสุดท้าย อืมเดี๋ยวป้าอ้วนเสียใจนะกินไม่หมด โดโด้บอก
อืม อร่อยไหม
หมดอยู่แล้วอืม
อร่อยมาก
ครับเพื่อนๆครับ
อยู่นี่ด้วยกันไหม
อืม
<laughs> งั้นคลิปนี้คงจะเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ฝาก ครัวต้นหอม บายป้าอ้วนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของ เอฟ ซี ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดไปกรุงเทพเนาะใคร เอฟ ซี กรุงเทพอยากทานเดี๋ยวเชิญตัวป้าอ้วนไปแล้วก็ไปผัดอยู่ครัวครูตั๊ก
<laughs>
ขายด้วยกัน
อ่าได้เลยค่ะ
ได้เลย
อืม ครับโดปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะจ้ะ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันจะไปครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อ้วนครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืมไม่ได้เก่งมาก
ครับ
อาจารย์ปิดแล้วใช่ไหมคะ
ฝาก
<laughs> ยังครับ
อ๋อ
ยังไม่ปิด
ในว่าอยากในความโมยกด
เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณป้าอ้วนครับ
กดกดครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย
กด
บ๊ายบายค่ะ
ใครชอบป้าอ้วนนะคอมเมนต์มานะ แต่ไกลอ่ะแต่ไกล
คนที่ ฝีมือสุดยอดแต่แค่โกรธ
แต่ว่าฝีมือสุดยอด